สบายดีจ้า พี่น้องเบิดสุขุสุคน อ่าสาวมิงก็พาน้องอนนท์มาเลาะลินนะจ้าพี่น้อง มาเลาะลินเฮือนป้า <coughs> อันนี้ก็ดินว่างๆนี่ ป้าย่าแล้วก็ลุงก็พากันค้นแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้องเมื่อวานนี้ซอยกัน <coughs> แล้วเรียบร้อย นี่จักป้าไปทางใดบุญแล้ว น่าสิอยู่ด้านหลังครัวเด้อจ้าพี่น้อง พาน้องอนนท์มาย่างลิ้นนำ กินข้าวกินยาแล้วแล้วก็แอบให้ บ่มีหมู่เล่นเด้หมู่รุ่นเดียวเพิ่นบ่มีเลย <coughs> หุ่น พอกุ้งอยู่ด้านหลังลูกเห็นบ่ เด้นะ พอกุ้งเอ้ย <laughs> มิจิมอย เงียบกิ๊บอนนท์น้อย <coughs> ได้ลูกพอกุ้ง พอกุ้งจ้า
สบายดีพี่น้อง
ป้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอานนท์
สวัสดีน้องอนนท์
เสืออยู่ อานนท์ก็จะเสืออยู่หรือเปล่า
อืม เอ้าได้ออกมาแล้วเด้
เห็น
บอนี่ก็ให้สิว่าบ่เลย
โอ้ติดเชื้อเนาะผักเสริมเว้ย
บัดมันเป็นนะป้าสนุกสิเก็บกินนะนะ
เก็บกินมันปีเสือ
อืม บัดมันเป็นนี่
นี่มันบ่ได้มีหยังว่างเปล่าทางนี้
ไปที่ปลูกผักขนาดแต่
เจ้าสิปลูกผักหยังป่ะ
ผมป้อมนะ มันเป็นง่ายของมัน
เอาเออ ลูกบัวหอมปอมเป็นไงดักบัดคืนน่ะกินน้ำจนไปอยากทันบ่ได้น่ะ <laughs> เลย
เอาไปตู่แล้วเมื่อวาน
แม่นอยู่ไผตู มันอึดนะไผตูเฮาว่าเด้ <coughs> เนี่ยปรับหน้าดินพี่น้อง หน้าสิเทมันเลยบ่ทางด้านหลังนี่ แฮงกว้างคักเนาะบัดนี้ <coughs> น้องนนท์ก็เงียบเงียบ <laughs> ได้ออกมาเงียบป้าโต ดอกมักม่วง ป้าโตเฮ้ยคักอะไรเฮ้ย
ต้นเดือนนี่แหละต้นหน้าบ้านกางูข้าวเอาเบิดเลยดอกมัน
อืม โอน
อยู่ใกล้ทาง
อืม
อันนี้คือมันสิจับเบิดเนาะ คือสิบ่หล่นหมดบ่
ว้าจับมัดอันนี้กับปลางัก บ่หมดดอก
บ่เบิดดอก
เอาเห็นเฮือนอันยาหน่อยหั่นไปเบิ่งแล้วเอาบ่เห็นจักหน่อยเลย
บ่เก่งกันคิดไปมาก หล่นหมดบ่
หล่นหมด แต่เสียดาย
บ่จับเบิดดอก
จับบ่เบิดตรงนั้น
งาหักกันแล้วจับหมด
อืม
เด้อ
ยังเหลือกับกิ่งหนึ่งก็เหลืออยากดำหน่วยช่องหน่วยกันนั่นแหละ
อืมโอ้ย ปลาตัว มักตัวแห่ป้าพี่น้อง เห็นแล้วอยากกินเมียง
เป็ดไปกินเด้อ
<laughs> มันใกล้สิแก่แล้วอะ ป้าอ้นเห็นยังอยู่
เฮ็ดกับข้าว
เห็นกับข้าว
เฮ็ดลาบเป็ดกับต้มเป็ด
อืม
กำลังสิตั้งกล้องอยู่ สบายดีพี่น้อง
ตาเป็ดกับต้มเป็ดบ่
แม่น
คลิป คลิปอันเฮ็ดกินไปเบิ่งนำช่องอัน โอนน้อยมหาไซบ่ปะ
อ้นมหาไซ
เอ้ยโอ
ฝนตกจะได้
อ้นมหาไซเด้อจ้าพี่น้อง
ว่า
แม่น ไข่ก็ยังสะลึมสะลืออยู่พี่น้องยังแบบ
ไข้หวัดอะไรเลย
วินหัว แบบยังวินหัวอยู่ยังแบบ
อืม
อยากลุกเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยากให้มันสร้างพี่น้อง
ไข้หวัดน่ะมีแต่อยากนอนอย่างเดียว อานนท์ก็หากับไข้แน่
อานนท์นะ
เออแม่ก็พอกับสิต่ออีกแล้วจะได้พี่กะ ว่ากุ้งก็เริ่มไอแล้วเฮาก็เป็นหวัดเลย มันเป็นแบบนั้นเนาะมันติดกันง่ายเป็นหวัดเนี่ย
แม่
อืม
บอกแฟนสนุกกับกลับมื้อนี้แหละพี่น้อง
อืมเออแล้วกลับมื้อนี้บ่
กลับมื้อนี้
อ่าเมื่อไวเฮาก็มา
แม่นแต่งตัว
เฮาก็มามื้อนี้เมื่อแหละ
อ้าวหัวเสยน้องอานนท์
เอ้ยเจ้ย เดี๋ยวนี้ก็ตะเวนเอ้ยตะเวนเริ่มขึ้นแล้วเนาะจักจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ เลย แปดเก้าโมงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ได้แล้วเนาะ คือว่าแดดบ่ออก
ดีนะ
แดดบ่ออก
แล้วนอน
<laughs> นี่ <coughs> เคลียร์ดินปรับหน้าดินให้มันเสมอพี่น้องบางบ่อนมันก็ยังลุบอยู่
บอกกันได้บ่ได้บลุกเด้อ
บางบ่อนยังลุบยังโนนอยู่
เดี๋ยวแต่ทางนี้บ่เห็นนะ
หึ
เป็นหน้านี่
<laughs>
น้องเอาขึ้น เอาหนัก
จกนะนนท์
แป้นเออเติดไปนี่เนาะ
จ๋า
เอาดินมาใส่
ปรับหน้าดินติ๊กติ๊กเฮ็ดเตียง <laughs> ค่ะคือคนกำลังนั่งกัน
นางเศร้า
นั่งเจ้า จึงเจ้า มองนี้ยังยังเป็นก้อนนะนะอันนี้ทุบๆแล้วมันแตกเนาะ ยังเป็นก้อนบักใหญ่เลย แต่ว่าปลูกต้นใหม่สิไป ปลูกทางหลังนะมันเป็นห่ม
โอ้ยก้อนทำไมขึ้นเลยก็ทำได้แล้ว
อืม
ห่มคักได้เลยนะ มันโกงแล้วจะแป้งกับออมแล้วมันจีบตีเอาแหนะ ครับ
จางออกกับพ่อ
เออจ้าเอา
น้ำไม้นี่วะ เพราะมันเป็นนี่ใบมันบ้าสนุกสิปัดสิว่าอะไร หกใบกับมันนะเนาะ
วัดคู่มือเลยเปิดแล้ว
ปัดคู่มือ
เดี๋ยวนะกินเลย
น้ำไม้ยังเกาะอันนี้
เป็นน้องกอหน่วยใหญ่
อ๋อน้ำไม้ดังน้อง
อะไรนะ
น้ำไม้ยังเกาะบะกุ้งเอิญ
ครับเอา
น้ำไม้สามฤดู
แล้วมันเลี้ยงนอกแล้วสามดูตอนนึงเนาะ เดี๋ยวเราบอก อันเดียวกันนะ
อันเดียวกัน
มันปรุงตลอดใส่ขี้แกบแล้วมันใหญ่แต่ใส่ขี้แกบมันปรุงตลอด
ไม่ใช่ไม่ดู พี่แก่
นี่เฮือนนั้นมีสามกอกินมันปี
อืมกินหมดปี
ปลูกใกล้ห้องน้ำมันก็สดตลอด
นี่พี่น้องจ้ะ แบบมันเป็นนี่ปลาโต กินน้ำจนบ่อยากทันหมดเลย
อันนี้คันที่มันจะได้กินอยู่บ่
ซื้อเขาก็แพงเนาะหน่อไม้เนี่ย
ท้ายๆไหม
อันนี้ หน่อไม้ยังกระปะหน่อไม้ไล่แม่นบ่
กิน
กินบ่
แม่นบ่หน่อไม้ไล่
กิน กินอยู่เวลามันก็คอยออกมันมันซ่าได้แต่มันบ่คืออันนั้นได้
อืม
มันคือตัวนั้นได้นะพันธุ์ผสม
ลุงหน้า
สบายดีพี่น้อง
มาใส่เสื้อแดงแจ่มเลยมื้อนี้
เนี่ยมันเริ่มแตกตาเดี๋ยว
อืม
ช้ามันช้าแต่ตัว
<coughs> ใช่แต่ชัวเป็นอยู่ดอก
กินแน่นอน
กิน เห็นเขาปลูกหลาย
เป็น
เหงามันน้อยโพด
แต่ก็ใช้เวลาเพื่อสิใหญ่
เวลา
เห็นบ่เห็นคือเฮาไปเอาตัวนั้นแตกก็หอมเป็นเขา
เออแบบนั้นจะได้กินไว้แบบ
บ่งไว้ได้เลยนี่เขียวทุ่มอยู่
แบบนี้คือจักปีใด เนาะ
น้องลุงใหญ่ปะจัก
บ่ดอกประมาณปีสองปีไอ้หันกินซ่าแล้วมันน้อย
เฮ้ย
มัน
อืม
เบิ่งกวนในอันเดียวเขารออยู่
ลำเดียวคุณลูก
ลำเดียวเขารอกันมาเป็นเงาแล้วคือเขาเห็น
มีแนวซิ่งกันขึ้นเนาะใหญ่ไว้อยู่ดอกอันนี้ต้นเดียว มื้อนี้บ่นี่บ่มีแดดนะ
สุดนั้นเฮ้ยเฮาไปซะได้ วันอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละเป็นน้ำไหม้ขึ้นมาเลย
หมู
แล้วเอาไปเป็นเงาเด้
หมูหรือแบกกินสุดนะ บ่เอาไปปลูกแค่เนานี่หมูแบกกินอะไรแบกกิน
แม่ อยู่หน้าผู้ใดเฮ้ยอยู่เฮือนเลย
อืม เอออยู่นะ มื้อนี้บ่มีแดดนะจ๊ะพี่น้องว่าท้องฟ้าก็คือว่างามเลยเด้ โอ้
เอาอยู่หน้าบ่นี่
งามคัก
ขุดอยู่นะ
หน้าคน
ท้องฟ้างามๆบ่มีแดด
ว่าเอาโทษนะคิดว่า
ปลานกลุงแพนไปทางใดเลย คือว่าบ่เห็น
หน้าคน
แค่อยู่บ่แดดมื้อนี้เนาะขี่รถแก แล้วเราขี่รถจักรเมื่อบ่บะ
อ๋อโดยสาร
สาร
เออใครแน่ใช่
รถทาง
ใครอยู่ซะ
ถึงงานมาเคลียร์ดินเล่น
เขียนดิเลย เขียนดิเล่น อานนท์นี่อยากลงเลย
น้ำมังอึมาลง
อึ
นี่คือเนาะ
อ่าน
สองคน
สบายดีลุงป้าเด้อจ้าน้องอานนท์สบายดีลุงป้าเด้อ
เอาไปเก็บกิน
จิจ้าจิจ้าเพิ่นว่า
สองทุ่มโอ้ยเท่าไรแล้วหมายมา
ป้านุกกับ ลุงแพนไปเก็บผักขะเม็กพี่น้องจ้ะสวิงทำหาอยู่เมื่อกี้นี่ เห็นถือขู่ไปอ่ะคิดเอาไปไปตักน้ำ <laughs> นนท์โหนะนนท์นนท์อยากวืนลงเลยนะ นี่ลูก พ่อน่าดินนี่เนาะ งานน่ะเยื่อ เจือเจือเจือเบิ่งเพาะเพาะอิหยังอะนะ
ครับ
เพาะกุ้งยัง กุ้งเฮ็ดเวียกลูก กุ้งจะเฮ็ดเวียก <coughs> เราตากผ้าเราเฮ็ดเองบ่ป่านี่
เอง
ป้าตัวแน่นหนาคักขนาดเลย
ลุง ลุงอะไรเห็ด
สบายแล้วบัดนี้ <coughs> เบิ่งเราเฮ็ดเองเฮ้ย เฮ็ดเองทุกอย่างเราแบบหัวประดิษฐ์คิดช่างขนาดเลยนะ ยังเฮ็ดเองเบิด
ระดับสร้าง
คักเนาะ สบาย อุ้ย
ข้าแต่บ่อยากเห็ดเท่านั้น
จ้าง จ้างก็เสียเงินเด้อ
เห็ดเป็นเบิด
เป็นบ่ <laughs> เอ้จอยกันพี่น้องจ้า <coughs> พอดีพ่อเนาะดินก็ได้
โอ้ยแลกอยู่นี่เลย
อืม
แลกอยู่ก่อนน้ำมันนี่
ได้อยู่ก่อนทำไมอันนี้
คนไม่น้อย เอา
<coughs> ก็ทำไมน้อย
กินบ่ได้กินก็เบิ่งเอา
<coughs> แหบคอเจ้ามิงก็ได้พี่น้อง
แต่ก่อนน่ะได้กินชั่ว
ตัวได้นี่ในกล่องไหน
<coughs> ได้กินชั่วตัวนี้ อ้าว
มันโกงกับเทิง
ลาลุงป้าหน่อยเด้อ น้องนนท์
ลาไปกันได้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกุ้งบอลาวน้องอนนท์ฝากช่องน้องอนนท์รัชนนท์ด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นจ้า
ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
จ้า
น้องลุงคนน่ารักเอาไปพี่น้องจักจักบาทน้องลุงคนน่ารักตาหน้าตาอ้น
ลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงพี่น้องจ้า
แล้วก็บอแฟนสาวนกบอแฟนพาเพลิน
อ้นมหาชัยนะจ้าพี่น้อง ไปน้องนัทพวันแม่น้อย
น้องนัท ที เค เอส
น้องนิวเทเค
น้องนิว โอ้หลายไปเนาะบอวัน
โหหลาย
ที เค
หาย
บ่จือนะจ้าพี่น้องลาไปก่อนจ้าสวัสดี
เอสไปเนาะ สบายดี
เอาเป็นง่ายๆกับครอบครัว ที เค เอส